สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับถิ่นกำเนิด พระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยานะครับท่านเกิดที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มากๆเลยบรรยากาศมันก็จะวังเวงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ผมก็ชอบอยู่แล้วความวังเวงเพราะ วันๆก็ชอบนั่งคุยกับผีนะครับเวลาตรงไหนมีผีผมก็จะไปนั่งเล่นแล้วก็ไปคุยคุยกันก็สนุกสนาน ดีนะครับก็มีเพื่อนเป็นผี ยังดีกว่ามีเพื่อนเป็นคนนะครับเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครจะมาคบแล้วไม่มีใครจะมากล้าเดินด้วยละเพราะว่ากลัวโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเขามากระทืบผมแล้วก็จะพลอยโดนไปด้วยเพราะว่าชอบ ปากไม่ค่อยดีเห็นเขาบอกนะผมก็ไม่รู้ปากไม่ดีตรงไหนวะ ไอคนที่ปากเก่งกว่าผมนะโหมีเยอะจริงๆนะครับวันนี้ก็ฟัง คือผมฟัง ฟังสองคนนะเขาเขาไม่ได้มาดีเบตกันนะผมอยากให้กรรชัยอยากให้ไอ้รายการถกไม่เถียงรายการ อะไรเนี่ยเอาจับสองคนเนี่ยไปนั่งประชันหน้ากันผมว่าแม่งเจ๋งเลยมันเป็นมวยถูกคู่เลยมันเป็นมวย fighter เลยเหมือนกับการชิงแชมป์โลกเลยจริงๆคนหนึ่งคือมาริกานะครับอีกคนหนึ่งคือคำผกาชื่อคล้ายๆกันด้วยนะแล้วปากเนี่ยโหชับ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 เหมือนกันเลยแล้วก็เป็นคนมีความรู้ทั้งคู่นะเรียนสูงนะคุณมาริกานี่เป็น เป็นด็อกเตอร์นะแล้วก็เคยเป็นสสนะส่วนคุณคำผกาโอ้ก็เรียนที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ โอ้ก็ทำงานมาเยอะแยะมากแล้วสองคนที่ก็มีอุดมการณ์เหมือนกันนะแต่มันคนอยู่คนละฝ่ายอ่ะคนหนึ่งเป็นสลิ่มคนหนึ่งเป็นควายแดงก็ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วยังไงอ่ะมันเป็นไอ้เรื่อง digital wallet อ่ะ มันผมฟังสองคนนี้แล้วผมก็เอ้ยตกลงเราจะเชื่อใครวะ ฟังเพื่อประดับความรู้ไงเราก็ไม่ได้จะไปเก่งกาจสามารถอะไรเราก็ต้องฟังคนนู้นคนนี้มั่ง ใช่ป่ะเมื่อกี้คุยกับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ย เขาโทรมาจากกรุงเทพนะแต่เขาไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นานมากเขาก็คุยถึงว่า ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันก็มีนะในต่างประเทศเดี๋ยวก็ว่าคุยกันนอกรอบเดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟังละกันอ้าว เปิดฉากเลยคุณมาริกาครับ ไอโครงการ wallet ไอไอไอ digital wallet หนึ่งหมื่นบาทแต่คุณพบกาก็บอกว่าคือประชาชนเนี่ย เขาจะไปซื้อร้านไหนอ่ะ อ่ะมันมีให้ซื้อมา เวลาได้เงินมานะได้ดิจิตอลมามันยากไง มันจะไปจ่ายร้านโชห่วยร้านป้า หน้าปากซอยอะไรได้ไหมนี่เขาก็ให้เขาก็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 คอมเมนต์มาอย่างนี้อ่ะเอาเอาผมเอา เอาจับคนนี้มาแล้วจับคนนี้มาดีกว่าแต่เขาไม่ได้มาเถียงกันนะแต่ส่วนคุณคำผกาเขาบอกว่า เขาไม่ได้ว่าคุณมาริกานะแต่เขาพูดกับเขาแต่พอจับมาแล้วมันก็เหมือนกับตอบตอบโต้กันไงคุณมาริกาบอกไม่ต้องไปเสือก ไปเสือกว่าเขาจะไปซื้อของที่ไหน ไอ้คุณมัลลิกาบอกว่าเขาได้มาแล้วเขาจะไปซื้อของที่ไหนคุณคำผกาบอกไม่ต้องไปเสือกเขาซื้อจะซื้อของที่ไหนอ่ะ แล้วคุณมัลลิกาบอกเอาเงินสด เอาเงินสดมาให้กลุ่มเปราะบาง ใช่ไหมหมื่นหนึ่งเขาจะได้ไปใช้หนี้เขาจะไปทำนู่นทำนี่ อ่ะคุณคุณมัลลิกาบอกว่าเขาไม่สนหรอก จะเปราะบางเหี้ยอะไร <laughs> บอกอย่างนี้ไม่ต้องไปสนเขาไม่ได้ทำเพื่อกลุ่มเปราะบางเขาทำกระตุ้นเศรษฐกิจอ่า มัลลิกาก็บอกว่าแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงวะ เงินมันก็ไปเข้าเจ้าสัวหมดมันก็ไปเข้าเซเว่นทุกเซเว่นในประเทศไทย เงินก็ไปเข้าหมดเข้าหมดก็ไปเข้าเจ้าสัวไง ส่วนคุณคำผกาบอกว่า เขากระตุ้นเศรษฐกิจเขาไม่ได้ทลาย ทุนผูกขาด <laughs> เขาบอกอย่างนี้ เออ เอาแค่สามคอมเมนต์เนี่ยผมว่าเฮ้ยเฮ้ยตกลงมันยังไงวะ จะเชื่อใครวะเราจะเชื่อใครวะถ้าเราเป็นกลางนะถ้าเราไม่ใช่สลิ่มนะเราไม่ใช่เป็นควายแดงนะ ถ้าเราเป็นสลิ่มเราก็เข้าข้างคุณมาริกาไง แต่ถ้าเราเป็นควายแดงเราก็ต้องเข้าข้างคุณเผ่าคำผกาเฮ้ยเราว่าเออยังมันยังไงวะตกลงยังไง ตกลงจะเชื่อใครตกลงจะยังไง ก็เลยสับสนอยู่แล้วปรากฏว่าผมกลัวอย่างนี้เลย กลัวเถียงกันน่ะเถียงกันไปเถียงกันมาด่ากันไปด่ากันมาบางทีนั่งกินเหล้านั่งแดกเหล้ากันก็เถียงเรื่องเนี้ยถึงขั้นชกต่อยถึงขั้นยิงกันก็มีอ่ะก็ไอ้เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องการเมืองเนี่ยไอ้เรื่องสลิ่มไอ้เรื่องควายแดงไอ้เรื่องรักทักษิณไอ้เรื่องเกลียดลุงโตเกลียดทักษิณรักลุงตู่อะไรทำนองนี้ปรากฏว่าไอ้คนพวกนั้นเขาไม่ได้มายุ่งอะไรเลยตายไปก็ตายฟรีเขาไม่ได้รู้จักเราอะ <coughs> เขาใจป่ะ เออ แล้วงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันก็ชักทำแม่งทำแม่งแล้ว มันต้องให้กฤษฎีกาอ่าตีความพอกฤษฎีกาตีความเสร็จปุ๊บ ถ้าตีความว่าโอเคถึงเข้าสภา อ่า แต่เข้าสภาก็ไม่รู้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะยกมือให้ไหม แล้วไปถึงสวจะผ่านให้ไหมอ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าเกิดกฤษฎีกา ไม่เห็นด้วย ก็จบไป ก็คงจะไม่เข้าสภา ก็จบก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แดกกันสักคนไม่ได้แดกกันสักบาทหนึ่ง วันที่หนึ่งธันวานะ นายกเศรษฐาจะมาที่พิษณุโลกจะไปแวะพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะแต่ก็ ก็ยังไม่ไม่ลงตัวนะเพียงแต่ยังมีข่าวมายังไม่มีหมายนัดยังไม่มีอะไรออกมาจากผู้ว่า ผมจะไปหาท่าน และถ้ามีโอกาส ได้คุยกับท่านถ้าท่านเดินผ่าน ผมก็จะถามเรื่องไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถามเรื่องไอ้ห้าแสนบาทเนี่ย ผมจะบอกท่านว่าท่านครับ โอเคเจ็ดหมื่นผมโอเคแต่ห้าแสนเนี่ยท่านต้องมาดูด้วยสิครับว่า คนที่มีเงินในบัญชีห้าแสนแต่เขามีบำนาญหมื่นสองเนี่ยเขาควรจะได้หมื่นหนึ่งไหม ใช่ไหมถ้าคนเขามีในบัญชีห้าแสนแต่เขามีเงินสี่ห้าหมื่นบำเหน็จบำนาญหรือ หรือเงินเดือนอะไรเนี่ยโอเคอย่างนี้พอรับได้ท่านต้องดูตรงนี้ด้วยก็จะบอกท่านไปอย่างเงี้ย นะเพราะมันมีหลายคนที่มีเงินห้าแสนเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ก็ปรากฏว่ามึงเป็นคนเลวเหรอมึงไม่มีสิทธิ์ได้หมื่นนึงเหรอ อ่ะแล้วตอนนี้หลายคนก็ถอนไปไว้ที่บ้านแล้วปรากฏว่าโจรแม่งไปปล้นบ้าน ไอ้ห้าแสนแม่งก็จะหมดไป ไอ้หมื่นหนึ่งก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเออมันเอาให้ชัดเจนเอาให้แน่นอนอย่างนี้ดีกว่าผมจะถามจริงๆแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้ามีนายกมามีใครมาผมก็พยายามจะมีซีนไปมอบดอกไม้ ผมเป็นนายกสมาคมสื่อไง ผมเอาพวกผมไปเข้าแถวเรียงแล้วบอก ทีมงานบอกผมจะมาแสดงความ ยินดีจะมาให้กำลังใจท่านนายกแอบผมมอบดอกไม้ถ่ายรูปแต่ตอนนี้ผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วไง ผมก็จะไปถ่ายรูปอีอ๋อไม่ได้ก็อยากจะไปถามท่านแบบนี้แหละนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นอย่างไร นะท่านก็คงคุ้นหน้าผมบ้างล่ะท่านเล่นโซเชียลอยู่ก็คงไม่รู้ว่าฉัน ท่านจะ ท่านจะส่งซิกให้บริการกระทืบผมเปล่าก็ไม่รู้ โอเคแต่ถ้าโดนกระทืบมันก็ดังไงก็อยากโดนเหมือนกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็อยากจะบอกนะ ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับความคิดเห็นของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ว่าจะเป็นคุณมัลลิกาไม่ว่าคุณคำผกาต่างคนก็สั่งแสดงความคิดเห็นได้ผู้ชมประชาชนคนดู เท่านั้นครับเป็นผู้ตัดสินวันหนึ่งเราพูดอย่างนี้เราถูกแต่ผ่านไปสามปีไอ้คำพูดคำเดิมนี่เราอาจจะเป็นคนผิดก็ได้เพราะสถานการณ์เปลี่ยน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดนะครับผมยังอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ไปสรุปแล้วมาซื้อหนังสือผมหน่อยหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เมื่อกี้สักคุณพี่ที่ที่เคยอยู่สวิตเซอร์แลนด์สั่งซื้อมาสิบเล่มครับขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท แล้ว อย่าซื้อเล่มเดียวซื้อไปแจกเขาบ้างนะถ้ามีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์ก็ซื้อเล่มเดียว แต่ถ้าไม่มีตังค์จริงๆก็ไม่ต้องซื้อ มาบอกผมให้ฟรีก็ได้นะถ้าอยากจะได้เอาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น นะครับผมเล่มนี้จะมีเรื่องราวสายมูเตลูอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะซื้อไปรับรองพลิกชีวิตท่านได้แน่ๆครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้กับหมา จรจัดแต่ตอนนี้ผมเน้นไปทางหมาก่อนหมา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 หายใจเข้าออกเป็นหมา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 ก่อนเพราะรู้สึกยังมีความสุขดีแล้วก็จะช่วยคนที่เดือดร้อนบ้าง นะเดี๋ยวจะทำโครงการปีใหม่นี้จะทำโครงการ จัดข้าวสารอาหารแห้งให้ พี่น้องคนที่ เดือดร้อนนะครับวันนี้ ก็ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ นะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับมีของเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะกระถางนะ กระถางแคนตัสนี่กระถางสุดยอดเลย สวยงามมากๆใบหนึ่งใช้เวลาทำ handmade สามชั่วโมง ไปขายที่สวนชมน่านห้าวันแม่งขายไม่ค่อยได้ <laughs> แทบจะขายไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไปโชว์แสดงว่าสินค้าเราสวยเกินไปคนพิษณุโลกยังตาไม่ถึงแน่ว่าอย่างนั้นเถอะนะแต่เดี๋ยวก็จะไปอยู่ที่ภูเก็ตแล้วแล้วก็จะอยู่ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้ว กระถางแคนตัสของผมนี่มีพี่ติดต่อมาพี่ที่อยู่ภูเก็ตครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอท่านมีความสุขขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ